นี่คือบาหยัน พันธุ์โสภานะครับดาวยั่วดวงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เธอมีชื่อจริงว่าโสภาวดีกลจักรชื่อเล่นว่าต้อย เกิดที่นครสวรรค์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มาอยู่กับอาจารย์แจ๋วอิ่วอรุณนะครับโรงเรียนเสริมสวยดวงดาวนะครับเดินแบบเดินแฟชั่นนะครับจนกระทั่งคุณศรีไพรใจพระนะครับไปพบเข้า ก็เลยนำมาแสดงให้เป็นดาวยั่วในหนังเรื่องอำนาจเงินที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับแต่ว่าเรื่องนั้นไม่มีฟิล์มนะครับ จากปี สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับเธอก็แสดงหนังติดต่อกันมา นับได้ประมาณ สิบเก้า เรื่องนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับหนังที่เธอแสดงนั้นไม่ว่าจะเป็นรอยมนทินนะครับเทพบุตรตัวแสบเดียมแสบ ไอ้ปืนแฝดไผ่มืด ยอดมวยสยามพี่สาวฮิตทีเรียบุษบาขายรัก สาวสะบึมเพลิงแพรมาแต่เลือดคำมั่นสัญญาชาตินักเลง แล้วก็สาวหมาป่านะครับ หาหนังดูไม่ได้แล้วนะครับ ก็คงมีแต่เรื่องสัตว์มนุษย์นะครับที่ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า นะครับ บทบาทของเธอค่อนข้างจะไม่มากนะครับเธออยู่ด้านขวาสุดนะครับ จับแขนคุณอรัญญาไว้นะครับตรงกลางนั้นก็คือคุณจำรูญหนวดจิ๋มนะครับ หลายท่านอาจจะลืมชื่อเธอไปแล้วนะครับบาหยัน พันธุ์โสภานะครับ เกิดมาจากเป็นดาวยั่วดวงใหม่นะครับ เล่นหนังประมาณ สิบเก้า เรื่องนะครับแต่ว่าจะอยู่ให้ท่านเห็นสั้นๆอยู่ในคลิปนี้อยู่แค่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกนี้ก็คือเรื่องสัตว์มนุษย์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับคืนนี้ไม่มีพระจันทร์นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับก็จะเหลือภาพคู่กับคุณเปียทิพย์คุ้มวงอยู่ สั้นๆอยู่แค่นี้แหละครับ